มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันแรกของการเปิดตัวน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะจ๊ะ กับเครื่องแกงเผ็ด ปักษ์ใต้แท้ ปรุงสำเร็จเจ๊เม่ย อ้าวเรามาดูวิธีการที่เม่ยบอกว่าง่ายง่ายมาดูวิธีการทำกันนะจ๊ะ แค่เปิดฝาเครื่องแกงเผ็ดนี้ แล้วก็ตักนะคะ นี่ตักลงไป บอกเลยบอกเลยว่าผสมกะปิอย่างดีนะคะ พร้อมปรุงสำเร็จ ประมาณสองช้อนนะจ๊ะ นี่ เอาพองามพองาม อ่า วันนี้เรามาดูกันวิธีการทำอาหาร ผัดเผ็ดเมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาหมึกสตอ นี่ นี่เนื้อปลาหมึกหนึ่งกิโล แล้วเราก็ เคี่ยวผัดเผ็ดเครื่องแกงของเรานะ กับน้ำมันเปิดไฟน้อยๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้หอม แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไป นี่แน่ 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 ลงไปให้หมด ลงไปให้หมด นี่ นี่ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหนึ่ง ตอนนี้เนื้อปลาหมึกกำลังจะสุกแล้วนะจ๊ะ นี่ เราก็เขี่ยไปเขี่ยซ้ายเขี่ยขวาเขี่ยเขี่ยซ้ายเขี่ยขวานะจ๊ะ ให้มันคลุกเข้ากับเครื่องนะ นี่แม่บ้านยุคใหม่สไตล์นี้ต้องง่ายๆเร็วห้านาทีรับประทาน อ่า อ่า หลังจากที่เรา ปรุงเสร็จแล้วเนาะ ก็คือใส่น้ำตาลนะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลตัดเผ็ดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตบท้ายด้วยสตอสดลงไปเลย นี่ จ้าเอ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดโรยจ้ะ ตอนนี้เมื่อยก็ปรุงรสชาติเนี่ยให้มันเข้ากับ คือใครชอบกินสไตล์ไหนนะ ชอบกินหวานก็เติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่ชอบเผ็ดก็อาจจะเติมน้ำหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะ หวานมันจะตัดเผ็ดลงได้ ตอนนี้หอมมาก หอมสตอมาก น่ากินยั่วๆจ้า